สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนที่นี้อาจารย์แมงปอค่ะสามตัวบนมีเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้าสามเจ็ดสามศูนย์หกสามศูนย์หกสองศูนย์หกเก้าสอง สองตัวบนล่างเก้าสี่เก้าสามเก้าสองสี่ศูนย์สามศูนย์สองศูนย์สามแปดสองหกหนึ่งห้าค่ะ ต่อมาดวงเศรษฐีค่ะวิ่งให้เด่นสองเด่นสามสองตัวแปดเจ็ดแปดหกแปดห้าแปดสี่เก้าเจ็ดเก้าหกเก้าห้าเก้าสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งสี่ค่ะ ต่อมาแอดมะม่วงนำโชคค่ะสองตัวมีสี่สี่ห้าห้าสี่ศูนย์สี่สองสี่แปดห้าศูนย์ห้าสองห้าสี่สามตัวห้าสี่ห้าห้าสี่แปดค่ะ ต่อมาคิดดีค่ะล่างมีสามสามสามสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่เก้าสามเก้าสี่ค่ะ ต่อมาแอดปุ๊รินทร์ค่ะชุดใหญ่บนมีสองแปดสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสองสามสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งหนึ่งเก้าสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สามตัวเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์สองแปดหกสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสองสามเก้าสามแปดค่ะ ต่อมาสองตัวล่างสองอาจารย์เลขชนกันค่ะมีห้าศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งห้าสามหกสามแปดสามเก้าสามห้าสี่หกสี่แปดสี่เก้าสี่ค่ะ ต่อมาอาจารย์ประเสริฐค่ะสองตัวมีเก้าหกแปดสามเจ็ดสองห้าเจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์สามค่ะ ส่วนในนี้เข้ามาสามงวดแล้วค่ะงวดนี้มีเก้าสองเก้าสามแปดสองหนึ่งแปดหนึ่งหกศูนย์สองค่ะ ต่อมาแอดสมดีค่ะสามตัวมีเก้าศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์สองตัวศูนย์สี่สี่ศูนย์ล่างศูนย์สามหนึ่งสามค่ะ ต่อมาสามตัวบนตรงโต๊ะแอดกิจค่ะเซฟไว้ค่ะ ต่อมาแอดต้นค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าหกศูนย์บนและเจ็ดหนึ่งล่างค่ะ งวดนี้สองตัวมีสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเน้นสามเจ็ดสี่เจ็ดสามเก้าสามตัวสองสามเจ็ดสองสี่เจ็ดหนึ่งสามเจ็ดค่ะ ต่อมาแอดโตค่ะสามตัวมีสองสามแปดสองสามเก้าเก้าสามแปดสองตัวสามแปดสามเก้าเจ็ดเก้าสองหกสามหกสี่หกค่ะ ต่อมาพี่สาวจากกทมค่ะวิ่งบนให้เด่นสามสองตัวสามศูนย์สามสี่สามห้าสามเจ็ดสามเก้าสามตัวเจ็ดสามศูนย์ค่ะต่อมาหวยซองประมูลค่ะวิ่งบนล่างให้เด่นสามเด่นสี่สองตัวสามห้าสามแปดสามเก้าสี่ศูนย์สี่เจ็ดสามศูนย์ค่ะ ต่อมาแอดลิขิตค่ะวิ่งให้เด่นแปดเด่นเก้าสองตัวแปดศูนย์แปดสองแปดหกแปดเจ็ดเก้าศูนย์เก้าสองเก้าหกเก้าเจ็ดค่ะต่อมา ไอ คิว Idea ค่ะสองตัวเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งห้าสามตัวสามเก้าห้าสามเก้าหกสามเก้าเจ็ดค่ะ ต่อมาหนุ่มบรบือค่ะสองตัวมีศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าเก้าสามเก้าสี่เก้าหกค่ะต่อมามังกรคลองสวนค่ะสามตัวหกสามสองหกสองสามสองตัวสามสองสองสามหกสามสามหกหกสองสองหกสามหนึ่งค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ